ชมรมพุทธศาสตร์สากล โดยทีมงานผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก พร้อมด้วยส่วนงานส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน ศูนย์ประสานงานโรงเรียน และศูนย์ประสานงานเครือข่ายอุดมศึกษา สถาบันพัฒนาเยาวชนโลก ได้จัดแสดงผลงานในงานนิทรรศการวิชาการ Bangli academic ครั้งที่สอง ณ โรงเรียนบางลี่วิทยา อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยจัดแสดงทั้งหมด สาม บูธ ประกอบด้วย บูธโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า บูธอาสาสมาร์ท จัดภัตตาหารพระวันคุ้มครองโลก และบูธกิจกรรมชมรมพุทธธรรมทายาท ภายในงานได้รับเกียรติจากนายรัชกิจ พยัคฆ์ นายอำเภอสองพี่น้อง และนายวชิระ ขวัญเพชร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ได้มาเยี่ยมชมบูธ และได้ฟังการนำเสนอโครงการ ซึ่งบรรยากาศของงานนิทรรศการวิชาการ Bangli academic ครั้งที่สอง เต็มไปด้วยความคึกคักสดใส นักเรียนให้ความสนใจมาเยี่ยมชมบูธกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง แต่ละบูธมีการนำเสนออย่างสร้างสรรค์ ทั้งการอธิบายโครงการ การตอบคำถาม และการชวนร่วมกิจกรรมเชิงปฏิบัติ ทำให้น้องๆได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆกัน เปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงศักยภาพทางวิชาการ ควบคู่กับการปลูกฝังศีลธรรมและจิตสาธารณะค่ะ